ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິໄປຫາຫວາຍ ຊິໄປຕັດຫວາຍ. ໄປຍ່າງ ຄ່ອຍໆຍ່າງໄປເດີ ຍ່າງຂ້າມໄປ ລະວັງຕົກໄດ໋.
ໄມ້ ມາໄດ້ໄໝ? ຈົກ ອັນ ໂອ້ຍ ຢ່າເຮັດເລີຍ ດຽວພໍລະຈັບເລີຍ.
ໄປ ຄ່ອຍໆຍ່າງລະ ຍ່າງໄປ. ຍ່າງໄປຈັບດີ ກ້າວ ຢ່າຫຼິ້ນ ຢ່າຫຼິ້ນ. ເປັນສະພານຂ້າມຫ້ວຍ. ຍ່າງມາ ຍ່າງມາ.
ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ພໍແລ້ວ ໄປດຽວຍ່າງຕີນີ້ລະ.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຈັກທາງບໍ່ກະ?
ຈັກທາງ ກໍບໍ່ຮູ້ ນະ ມາແຕ່ລະຢ່າງເດ້ ກໍບໍ່.
ก็ตายแล้วกัน
เอาเอาได้บ่
หมดแค่ตา
มีหยังในหันน่ะ
ทำบุ
ตายละ
โอ้ยว่าแต่หั่งเพิ่งซั่นดอก
ว้าว ว้าว
ขึ้นไม่จะได้
มันเจ็บตาบ่คุณวะ
หมดแค่ตาทั้งหมด
ที่ฮอต
เนาะนี่คบกับกาบอยู่นี่
โอ้ไปเข้าคุก
ให้ไปเอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้
หมกบวบบ่
เดี๋ยวมันเจ็บตา
เป็นเดี๋ยวคือ
จุดลำยินบ่
ออกมาไหมกันกูลำมันยิน ยินคันบ่ ยินเลยยินคัน
ขึ้นไปผ่านเอาไหม
แบบได้ตกลงหันได้ ไป ยัง
เดี๋ยว
เออกินไม่นานก็
กี้เขา กี้เขาได้ แม่ ก็มันขี้ว่ะ
เปิดเบิ่งหันสิเห็นอยู่บ่ปลาน่ะ
จังเลย
บ่มีนะ เดี๋ยวไปรอเบิ่ง ก้อนหน่อไม้กัน จังกลับมาเบิ่งว่ามีอยู่บ่ปลา
ได้บ่ปลา
บ่ โหดวงยาวๆนั่นนี่ติ หน่อไม้ยังนะฮะ
หน่อไม้สิงไฟ มันเหี่ยวเลย
หน่อไม้สิงไฟ มีบ่ปลาน่ะ
นั่นเลยละเลยลอง
เกี่ยงชื่อ
ครับ
ก็คักเลย
ได้นะ
พี่เลิก เออขึ้นได้ยังลาลุกขึ้นได้ เดี๋ยวก็นึ่งส้มนี่เป็นเหี้ย เก็บเอา
เอ็ดอันนั้น หลังนี่
ไปเดี๋ยวมันเตะได้นะ
ตัวน้อยได้ลูก
บ่ย่านบ่มันเตะอันน่ะ
ตัวน้อยได้ลูก
ยังอย่านั่ง ไว้ได้ซะ
เจ้าพระเทศยังไง
เดี๋ยวเอามากิน
อ๋อ เจ้าอยากบ่
บ่เดี๋ยวมื้อหน้ากัน
ไป ไป ก้งเลยเนาะ
โอ้น้ำมันกระเทินได้มันเป็น นี่งานนี่มันแก่
ขึ้นนั่นเลย
บ่คุณมันนั่นขึ้นแล้ว
เป็ดไข่
โอ้ยเอาแม่ค้าบ่ตกโชว์ได้มาพี่มา
บ่อนกักโตเถียงนา เป็นเถียงนา
ทีละนี้ปะ ตั้งเขียวขี้ไก่
โซลาร์เซลล์
ทีละ
บ่ต้องบ่ต้อง
ตาย
ต้องเอาครบห้ามโมกาวแล้วกันนะฮะ โมกาว
อย่าเฮาไปเคอไหมชูกา
กระปูกระปู
เฮ้ยเยกิ่ง
เห็ดอะไรกินนะเนี่ย
แจ่วก็ได้
ป้า
ต้มแจ่วก็ได้ ต้มแจ่วกิน ต้มแจ่วมาแล้วว่าจีแจ่ว
ทอดก็ได้
คน
ทอดก็ได้ เออต้มป่น เดี๋ยวเบิ่งอันนี้นี่
เอ๊ะ โอ้เจอน้ำมันเจอค่ะเจอที่เกิด
ตัวแม่
ไข่มันจืดได้ที่บ้าน
อันนี้ตัวผู้
ตายแล้วบ่
เดี๋ยวจังหูตัวแม่ตัวผู้
นี่เบิ่งพื้นท้องมันนี่เด้
อืม
ละจกอ่ะจกอ่ะ
จากที่เฮ็ดภารกิจเรียบร้อยแล้วก็ พากันมาซักผ้าอาบน้ำแล้วบัดนี้อาบในสายห้วยนั่นแหละ เฮ็ดจังได๋
ไม่เป็นไร
บ่แม่นนะ